ฝนเนี่ย นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันตกลงมานะครับเป็นกฎเกณฑ์กอฎอกอดัรเรียกว่าอัล เกานียะห์ กฎเกณฑ์การสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันต้องตกอย่างแน่นอนนะครับมันจะต้องมีอย่างแน่นอนพอถึงเวลามันก็ต้องมีอย่างแน่นอน ดังนั้น ผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องเชื่อว่านี่คือกฎกอฎอวัลกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากฎเกณฑ์การสร้าง ระบบธรรมชาติระบบนิเวศที่มันจะต้องเป็นไปตามลิขิตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะไม่ออกจากการลิขิตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือ ฐานคิดของผู้ศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ก่อน นะครับมีความเชื่อมั่นแบบนี้ก่อน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้ฝนตกแล้วฝนเนี่ยมันจะมาทั้งในรูปแบบของเนียมะห์ รอห์มะห์ความโปรดปราน แล้วก็เป็น ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับสากลโลกให้กับสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง และ ในขณะเดียวกันฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้าเนี่ยในบางกรณีในบางครั้งก็มาในรูปแบบของอาซาบ การลงโทษ ฝนในรูปแบบของการลงโทษก็มีใช่ไหมครับมี การทดสอบ ความโปรดปรานใช่ไหมครับ มันจะมาในหลายรูปแบบนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ฝนหลั่งลงมาจากฟากฟ้าของพระองค์เนี่ยจากฟากฟ้า เดียวของพระองค์เนี่ยแต่มันมาหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกถึงลักษณะของฝนในกุรอานไว้หลายอายะห์มาก บางครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฝนเนี่ยเป็นตอฮูรุนตอฮูรแปลว่าน้ำสะอาดที่เอาใช้ทำความสะอาดสิ่งอื่นได้ ฉะนั้นเนี่ยมัดความโปรดปรานเนี่ยบางครั้งเราก็ลืมที่จะขอบคุณพอฝนมันตกทุกวันทุกวันทุกวันเราก็ลืมบางทีพอฝนตกบ่อยเข้าบ่อยเข้า นะครับฝนตกหนักฝนตกเบาฝนตกทุกวันจากลืมไม่พอด่าฝนอีกต่างหาก <laughs> ลืมไม่พอ บ่นฝนอีกต่างหาก เมื่อกี้เพิ่งพูดไปใช่ไหมครับว่าฝนนั้นตกเองไม่ได้ ตกเองได้ไหม ตกด้วยกับอำนาจของมันหรือตกด้วยกับตัวมันอยากตกพูดได้ไหม ไม่ได้ ใครให้ฝนตก ดังนั้นการด่าฝนคือด่า ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์จำไว้นะด่าฝนเท่ากับด่าอัลลอฮ์ เพราะมันตกเองไม่ได้ ถ้าใครที่ด่าฝนก็เหมือนกับว่าเขากำลังบอกว่า ฝนเนี่ยมันตกเองเลยไปด่ามัน เรากำลังมีเรื่องกับมัน ก็หนักไปอีกตรงที่บอกว่าฝนมันมีคุณและโทษด้วยกับตัวมันเองเห็นไหม มิติของอะกีดะห์ของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงไปอีกหลายเรื่องเลย ดังนั้นคนที่รู้อะกีดะห์เนี่ยจะไม่พูดจา โดยไม่คิดนะครับจะระมัดระวังคำพูด ใช่ครับมันมีผลกระทบกับชีวิตมันมีผลกระทบกับงานมันมีผลกระทบใช่ไหมในบางอย่างก็จริงแต่ถ้าเรารู้ว่าผู้ให้ฝนเนี่ยมีเหตุผลเสมอ นะครับมันอาจจะมีบางอย่างที่มีผลกระทบเป็นบททดสอบ แต่มันก็มีผลดีของมันเสมอในทุกการกำหนดของอัลลอฮ์ มีไหม มีไหมสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาแล้วไม่มีประโยชน์ในตัวมันเลยอ่ะมีไหมไม่มีครับมันจะต้องมีประโยชน์ของมันถึงแม้ว่าประโยชน์นั้นอาจจะไม่เกิดกับเราโดยตรงมันแต่มันไปเป็น มันมีประโยชน์กับสิ่งอื่น อัตตอฮูรนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกตรัสไว้ในกุรอานในซูเราะห์อัลฟุรกอนว่า วะอันซัลนามินัสสมาอิมาอันตอฮูรอ นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานฝนลงมาให้มันเป็นตอฮูรเป็นน้ำสะอาด อัลลอฮฺอักบัรแค่คำว่าน้ำสะอาดเนี่ยเราเคยมานั่ง นับเนี่ยมัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆแล้วนับไม่ได้หรอกแต่เพียงแค่น้ำสะอาดที่มันยังประโยชน์กับมนุษย์เนี่ยเราเคยขอบคุณอัลลอฮฺไหมโอ้วันนี้มีน้ำในตู้เย็นวันนี้มีน้ำสะอาดวันนี้น้ำสะอาดเอามาทำความสะอาดวันนี้น้ำสะอาดนะครับเอามานะอย่างโกสตีเนี่ยยกฮะดัสเนี่ยนะครับเอามา ดื่มอะไรได้หลายอย่างนะครับ ก็ทำได้ประโยชน์อะไรมากมายมหาศาลใช่ไหมครับจากคำว่าน้ำสะอาดจากฝน ต้องไปซื้อใครไหมครับเวลาน้ำฝนมันตกลงมาเนี่ย แต่ นะครับถ้าเราสมัยก่อนเขากรองน้ำเอาไว้ใช้ใช่ไหมครับจะได้เห็นประโยชน์ของมันมากมายมหาศาลเลยเมื่อก่อนใช้น้ำฝน นะครับสารส้มแกว่ง <laughs> สารส้มแกว่งนะครับแต่สมัยนี้นะครับน้ำเราก็ต้องไปซื้อกินใช่ไหมโอ้น้ำขาดน้ำนี่ลำบากเลยนะ น้ำนี่มีประโยชน์กับร่างกายของเราขาดอาหารยังอยู่ได้กี่วันขาดน้ำนี่ได้ไม่กี่วันใช่ไหมครับ ใช่ไหมขาด น้ำนี่กี่วันไม่รู้เนาะ2 วันน่า จะแห้งตายละ2 <laughs> วันน่าจะไม่ไหวละนะครับเริ่มจะแย่ละตายได้เลยนะครับ ขาดน้ำเนี่ยแต่ขาดอาหารนี่รู้สึกว่าจะเป็นอาทิตย์นะครับ